มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะก็ได้ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการกับสมาคมการค้าสตาร์ทอัพไทยค่ะผลักดันให้เกิดสตาร์ทอัพ อีโคซิสเต็มซึ่งที่เข้มแข็งนะคะสร้างชุมชนและความสัมพันธ์ระหว่างธุรกิจสตาร์ทอัพค่ะ คณะบริหารธุรกิจและการบัญชีจัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการระหว่างมหาวิทยาลัยขอนแก่นกับสมาคมการค้าสตาร์ทอัพไทยโดยมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัยพานทองวิริยกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นก็ได้เป็นประธานในพิธีค่ะเพื่อพัฒนาหลักสูตรและก็จัดโครงการบริหารวิชาการหลักสูตรระยะสั้นซึ่งคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีค่ะก็ได้ร่วมมือกับอีกห้าคณะนำกันค่ะ
ครับ
ได้แก่คณะวิศวกรรมศาสตร์วิทยาการคอมพิวเตอร์คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และคณะศึกษาศาสตร์ค่ะเพิ่นก็ได้พัฒนาหลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิตสาขาผู้ประกอบการดิจิทัลโดยเป็นหลักสูตรแนวใหม่ค่ะซึ่งเรียกว่า
ครับ
New Paradigm Curriculum นะคะซึ่งเป็นจัดว่าเป็นชุดวิชาเพื่อที่สิดำเนินการหลักสูตรในการเป็นหลักสูตรนำร่องการสอนแบบใหม่ค่ะ
โดยการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในเทื่อนี้ครับเปิดโอกาสให้อาจารย์และนักศึกษาของมหาวิทยาลัยได้แลกเปลี่ยนองค์ความรู้ด้านการเรียนการสอน การวิจัย รวมไปถึงสนับสนุนให้นักศึกษาได้เข้าร่วมฝึกงานฝึกประสบการณ์วิชาชีพ กับสมาคมการค้าสตาร์ทอัพไทยสร้างคนรุ่นใหม่และผู้ประกอบการใหม่ให้สามารถแข่งขันในตลาดโลกได้ผลักดันให้เกิดธุรกิจสตาร์ทอัพที่แข็งแรงและสร้างความสัมพันธ์เพื่อต่อยอดธุรกิจกับทั้งภาครัฐภาคเอกชน ตลอดจนเป็นการให้นักศึกษานี่ได้เข้าฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ฝึกสหกิจในเครือข่ายที่เป็นประโยชน์ต่อตัวนักศึกษาเอง และวงการสตาร์ทอัพของไทยในอนาคตพร้อมครับ
ค่ะ